อ้าวเฮ็ดอีช eh, ่างอีเดเนี่ยป้าวายก็ว่าสมักด่ตื่นกาะบ่อให้หาให้ตานเาหาตาแล้วตากระปุดอย่างเงี้ยเติมปูดใส่บักแตงกันปะหวยปดมวอ่อะนะหน่อยเล่นสอยกินตาไปพีเน้องเลยเรียนพวกผัวเมีเนาะ นกินกินกเกอพี่นอนตมกับพุดให้หน้าให้ตาบเดี๋ยวเินนึงนัปี่ใหม่นัปีใหม่มาขะปุกขึ้นเขอืมโอ้มีโสดโสดอยู่เว้ยโสโมสันก่อนสิเข้าปากมันไม่งงเพดนะโอ้เ่อนตวนี้ปลาแลเขานี่เี้อลหรอว่าหำโอ้ถ้าตกเอาี่นอเอ้ยจ้เขานี่ยัง ก็แห้งก็เมียงจับกระนู้นี่เด้อนี่ทิ่าวคาดนี่หนูาจับหนูคาจับไล่ิพย์าเรโอ้ายเด้อไปด้สิรับสนุนนี่เนาะเอฟซอฟอฟซก็ือไม่แน่นสวนเสียบเนาะอพอัง่อตน้นะเ่อหมอบอกอนื้อทำส่บักแตงแล้วเรกคัวนี่ตน่ เปิ้นใส่โคกน้ําบ่เปิ้นบ่มีติ๊กตอนอ้ายตอนนะบ่ได้ใส่โคกใส่อะนะก็ซานเนาะอ้าทําได้โคกสะเด็ดทําได้ด่านอีพี่ฮอมเป้นําฮอมเป้ก็มีเอาดีๆปลาตั้งเงินไปทํา เน่สวนก็ได้ผิวหนวดเอ่ยเนี่ยผิวหนวดนี่นาผักเกลือผักเกนี่ยนะผิวหนวดเอ่อนี่นาผูกเกลือผักเกลือเนี่ยนะกินเบียร์โบราอายได้เหรอได้เมาโบราอายเหรออ๋อไม่ได้ด่าพักโฆษณาแต่อย่างเอ้ยไม่ก้องนะจังมาเดนจะก้องจะบอกให้กินได้จางไม่อดนเนื้อเสือน้อยกว่าเอากระยาโอ้แกมันคลี่ร้อยอย่างอื่นน้อถ้าเปิดกว่าจะเช็ดทำไม ngoài phút đằng cao phút mùa cần bỏ phút đằng ôi sao anh nó bị nọ người bữa kiểu đây mày mà nào hôm ta thì bị nọ người bữa sau bữa vào bữa vào máy kiểu vậy hè thì quá. qua ừ đồ kia năm bòn này ngoài nhặt một nhặt một nhưng mà quả luôn cái tia cứ mà hạ rồi ngoài Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ ตองหนักเนี่ตอนยางี๋ยวก็ชะกหนเนี่ยมจะดิ้นนนงปากเออว่ท่านนอันนี้นะบบอันนั้นอนมนวตอนได้เราสองายตงงางงานเนี่ยขต้อหนไปนเด็ได้ีตยัดหม่อต้นแร่อะอนเข้าไปนเข้าไปพี่น้อตอนประแยก็มี ไป Вот กานซ้ายฝนพี่น้องเอ้ยฝนก็ตุกตกบัก2เฮานี่เนื้อกันโหครับพี่น้องเอ้ยอกยู่นบ่ีบ่มีหอยสเนาะ

พูดีมือก็หนอีหนอเนาะได้แซ่อยู่บ่จีมือขอกหน้อยเด้อะไรเบิ้มโคผี่นอเลยต้นอน่อยวเมตเข่าพี่นอเอ้ยนหนู่นหนควานอาวกระานงดเมื่สกะนเด้อี่นอเอ้ยพุิตามเบิเกา I'm <laughs> sorry.